เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่าทำไมเราตื่นเช้ามาเราจึงมีความมึนมึนงงงง มีความเบลอ ไม่สดชื่น ไม่สบายใจ ที่เราเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเรารับเอาความโกรธ ความโมโห ความอิจฉาริษยา ความขัดข้องหมองใจ ติดตัวเรามาตั้งแต่เมื่อวาน พอมาเช้าวันใหม่ เราจึงเกิดอาการอย่างนี้ และมันจะสร้างผลกระทบให้กับตัวเราไปตลอดทั้งวัน แต่ทำอย่างไรล่ะครับจะให้เช้าวันใหม่จึงจะใช้ชีวิต อย่างสดชื่น อย่างมีความสุข การที่คนเรามีความโกรธ ความโมโห ความขัดข้องหมองใจ ความอิจฉาริษยา ที่มันติดตัวเรามาตั้งแต่เมื่อวาน จนมาถึงวันนี้ ก็เพราะว่าตัวเรานั้นเป็นคนที่ชอบเก็บ ชอบสะสมทุกสิ่ง เข้าไว้ในจิตใจ และไม่รู้จักปล่อย ไม่รู้จักวางสิ่งต่างๆเหล่านั้น พอไม่รู้จักปล่อยวาง มันจึงมีเรื่องอยู่เต็มจิตใจ อยู่เต็มหัวของเรา พอถึงเวลาที่จะทำการพักผ่อน แต่สิ่งเหล่านี้ มันไม่ยอมให้เราพักผ่อน มันจะผุดขึ้นมาอยู่ในจิตใจของเราตลอดเวลา ทำให้เราคิดถึงแต่เรื่องที่มันทำให้เราโกรธ ทำให้เราไม่พอใจ ในเรื่องที่ผ่านมา ทำให้ร่างกายสมองของเรา ได้รับการพักผ่อนน้อย จะเพลียและหลับไป แบบมึนๆงงๆ ตื่นเช้ามาจึงเกิดอาการ มึนๆเบลอๆ และเกิดอาการ ขี้เกียจขึ้นมา สิ่งต่างๆเหล่านี้พอมันเกิดขึ้นมามันจะสร้างผลกระทบ ด้านลบให้กับตัวเราทั้งวัน ทำให้เราไม่มีความสุข ทำให้เราเกิดความเครียด ไม่มีความสบายใจทั้งวัน แต่ถ้าเราอยากใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่มีความเครียด ไม่มีความกังวล มีแต่ความโล่ง ความสบายใจ เราต้องเริ่มรู้จักละ รู้จักวาง สิ่งที่มันเป็นเรื่องลบๆ ที่มันจะไปเกาะในจิตใจของเรา โดยหัดให้เป็นคนที่ไม่เป็นคนคิดเล็กคิดน้อย ไม่เป็นคนอาฆาตพยาบาท ไม่เป็นคนชอบเก็บชอบสะสมเข้ามาไว้ในจิตใจ และให้หัดเป็นคนรู้จักให้อภัย รู้จักปล่อยวาง รู้จักลดอัตตาตัวตน ลดอีโก้ตัวตนของเราลง เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นตัวที่ทำร้ายตัวเราอย่างมาก ถ้าเราลดสิ่งต่างๆเหล่านี้ลงได้ เราก็จะลดความโกรธ ความโมโห ความอิจฉาริษยา ความขัดข้องหมองใจของเราลงไปได้ จิตใจของเราก็จะเกิดความโปร่ง ความโล่ง ความสบาย ถึงเวลาพักผ่อน เราก็จะได้พักผ่อนทุกส่วนของร่างกายได้อย่างเต็มที่ ตื่นเช้ามาก็จะมีแต่ความสดชื่น มีแต่ความโล่งสบายภายในจิตใจของเรา และก็จะมีความสุข ในการใช้ชีวิต ตลอดทั้งวัน ก็ขอให้ทุกเช้า ให้ทุกท่าน ตื่นมา อย่างสบายใจนะครับ